เย้ ตอนนี้เราก็ถึงภาคใต้แล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้พักอยู่ที่โรงแรมบลูมังกี้ เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมด้วย แต่จะเป็นกิจกรรมอะไร ไปดูกันเลย กิจกรรมที่เราจะไปทำกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือล่องเรือชมคลองร้อยสาย ชมหิ่งห้อยที่เมืองสุราษฎร์ธานี ก็คืออันนี้นะคะเป็นคลองร้อยสายคำว่าคลองร้อยสายเนี่ยมันมีสองความหมาย ก็คือมันมีเป็นร้อยร้อยสายที่แตกแขนงออกมาจากแม่น้ำตาปี กับอีกอย่างหนึ่งก็คือคลองแต่ละสายเนี่ยมันมาร้อยต่อกันพาดกันแล้วก็คลองแต่ละคลองแต่ละเส้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วย นี่ก็เลยเป็นที่มาของชื่อคลองร้อยสายค่ะ จะเห็นว่า ทั้งพืชพันธุ์แล้วก็ต้นไม้ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ จะมีขึ้นอยู่ตามทางทุกอย่างแล้วก็จะมีทั้งพันธุ์พืชที่สามารถกินได้แล้วก็เอาไปทำอาหารได้ด้วย มีชื่อแปลกๆเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วการล่องเรืออย่างนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตว่าเขากินเขาอยู่เขาใช้ยังไง และที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นอันซีนของที่นี่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็น ต้นจากที่มันจะโน้มเข้าหากันเป็นอุโมงค์แบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณลุงก็กำลังเอาใบจากเนี่ยมาทำเป็นที่ตักน้ำ โดยที่มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของที่นี่เลยนะคะ ที่เราจะสามารถเอาใบจากเนี่ยมาร้อยมาสานเป็นที่ตักน้ำหรือเป็นหลังคาบ้านเป็น ทำเป็นใบยาสูบก็ได้ โดยที่เราใช้วัสดุจากธรรมชาติ ไม่ได้ใช้พลาสติกก็แปลว่ามันจะสามารถย่อยสลายได้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงก็งั้นไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เสร็จออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย จริงๆเราสามารถเคลือบด้านในแล้วก็ด้านนอกของมันได้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก เป็นยังไงคะสวยมาก ถึงเวลาที่เราจะไปดูหิ่งห้อยกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟ้าจะมืดแล้วพอฟ้ามืดเนี่ยเราก็จะได้ชมหิ่งห้อยกัน คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าที่นี่หิ่งห้อยเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้าก็มืดแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นแสงที่กระพริบเล็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นไหมคะ
Get kick.
นั่นแหละคือแสงของหิ่งห้อย ซึ่งหิ่งห้อยเนี่ยมันจะมีสารเรืองแสงก็คือมันมีสิ่งที่เรียกว่าฟอสฟอรัสที่มันจะเป็นตัวที่ทำให้หิ่งห้อยเนี่ยสามารถเรืองแสงขึ้นมาได้ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าหิ่งห้อยเนี่ยเป็นแมลงที่บ่งบอกถึงความสะอาดและก็ความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำตรงนั้นด้วย เพราะว่าหิ่งห้อยที่โตเต็มวัยเนี่ยเขาจะกินพวกน้ำในคลองหรือน้ำค้างแล้ว ที่หิ่งห้อยเนี่ยชอบอาศัยอยู่ก็คือต้นลำพู ซึ่งตรงนี้ก็เป็นต้นลำพูทั้งหมดเลย แต่ว่าหิ่งห้อยก็อาศัยอยู่ที่ต้นไม้ต้นอื่นได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งหิ่งห้อยที่นี่เนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวใหญ่ ๆ เหมือนกับที่อัมพวานะคะ หิ่งห้อยที่นี่ตัวเล็กมาก ตัวเล็กแบบเล็กประมาณเท่าเมล็ดข้าวเลย เพราะว่ามันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งของหิ่งห้อยเหมือนกัน แต่หิ่งห้อยชนิดนี้เนี่ยจะเน้นการรวมกลุ่ม เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ พอดูไปแล้วมันก็จะเป็นไฟวิบวับวิบวับเหมือนอยู่บนต้นคริสต์มาสเลย ก็คือสวยมาก แล้วก็ในยุคนี้นะคะ มันหาดูยากมากๆเลย เพราะว่าด้วยทั้งมลพิษ ฝุ่นควัน แล้วก็ แหล่งน้ำที่
Get kick.
มีขยะหรือมีสิ่งสกปรกก็ทำให้ หิ่งห้อยเนี่ยอยู่ไม่ได้ ดังนั้นถ้าสมมุติเราอยากมีหิ่งห้อยไว้ดูกันนานๆ แบบ เพื่อความตื่นตาตื่นใจแล้วก็เป็นการอนุรักษ์มันด้วยก็ทุกคนก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของแม่น้ำลำคลอง ไม่ทิ้งขยะลงไป เราเชื่อว่าถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ย เราจะต้องทำได้แน่ๆ เพราะว่าอย่างที่เห็นมาตลอดทางนะคะ แทบไม่มีขยะอยู่ในน้ำเลยแล้วน้ำก็คือสะอาดมาก หิ่งห้อยก็เลยอยู่กันเยอะแบบนี้ งั้นค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปด้วยแสงไฟของหิ่งห้อยสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีก เราดูใน Trip ภาคใต้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย